อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
รู้จักแพทย์วิถีธรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ปีนั้นมาเข้าค่ายนะคะ แล้วก็ได้ฟังธรรมะจากอาจารย์เรื่อง การ เอ่อ ลดละเลิกเนื้อสัตว์ เป็นการให้ชีวิตกับสัตว์ แล้วก็เป็นการบำเพ็ญบุญด้วยนะคะ คือเราได้ ได้ เอ่อ สละการกินพวกพืช อ่า ไม่ใช่สละการกิน พวกเนื้อสัตว์ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในปีนั้นนะคะ มาเข้าค่ายแล้วก็ได้ ได้ดู คลิป เขาเรียกว่าชีวิตล่ำไห้นะคะ ได้เห็นการฆ่าสัตว์ ที่มันโหดร้ายนะคะ จากที่เรากินมาเนาะ ห้าสิบสอง ปีนะคะ ของการใช้ชีวิตที่ได้กินเนื้อสัตว์เนาะ แล้วพอมาได้ดูชีวิตล่ำไห้ ซึ่งเขาให้เห็นวิธีการฆ่าสัตว์ โอ้โห มัน มันโหด เราโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ มนุษย์นะ มนุษย์ แล้วทำไมเราไปโหดร้ายกับสัตว์ขนาดนั้น เขาก็ชีวิตหนึ่งเหมือนกันกับเรา แม้แต่แบคทีเรียนะ ที่เรากินโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบคทีเรียก็เป็นชีวิตเล็กๆ แต่เขาก็หนึ่งชีวิตเหมือนกันเนาะ แต่นี่เออเริ่มจากกุ้งจากปลา ปูหอย มาไก่ มาหมู มาวัว มาแพะ มาอะไรอีกสารพัดเนาะ โอ้ บางคนยังปลาวงปลาวาฬยังกินนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทำให้เรา โอ้ มัน มันสยองเลยอะ แล้วยิ่งเขา ก่อนตายเนาะ เขาจะทรมาน แล้วในความทรมานของเขามันก็จะมีความอาฆาตเนาะ ซึ่งจะส่งผลให้เรามีความเจ็บป่วย มีเรื่องร้าย มีโรคร้ายเกิดขึ้นกับตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าท่านเลิกกินเนื้อสัตว์ได้นะคะ ชีวิตของท่านก็จะ ประสบกับความสุขขึ้นนะคะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะค่อยๆหายไปนะคะ อ่า ก็ ก็อาจจะมีวิบากบ้าง เพราะว่าเราเบียดเบียนเขามาก่อนเนาะ เขาก็มาเอาคืนบ้าง ก็ถือว่าเออเราทำมาก็ชดใช้เขาไปค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ สาธุค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจนะครับ ก็ถือว่า เป็นการมาปลดปล่อยชีวิตสัตว์นะครับ สัตว์เขาก็ ต้องการ อิสระเสรีภาพเหมือนกับ กับคนนี่แหละ เพราะว่าชีวิตทุกชีวิตต้อง เอ่อต้องการความอิสระนะครับ ครับมาปฏิบัติธรรมก็คือ การไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์นะครับ แล้วก็ ที่ละเอียดยิ่งกว่านั้นก็คือ เรามาเป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ย เอ่อเรา ก็ มีความ เอ่อไม่ผูกสัตว์ไว้นะครับ คือพยายามที่จะปลดปล่อย แม้จิตวิญญาณที่เบียดเบียน ที่ ทำให้เกิด ความก่อเวรอะไรเงี้ย เราก็มา มาปลดปล่อยมาให้ทานให้ทานชีวิต ให้เกิดความอิสระแก่ทุกชีวิต นะครับ ไม่ผูกสัตว์ไว้นะ พยายามที่จะให้ทานจริงๆให้ทานในเรื่องของการ มา มากินเจมากินมังสวิรัติอาหารมังสวิรัตินะครับ นะครับที่สุดแล้วก็คือการไม่ผูกสัตว์ไว้ไม่ก่อเวร ให้อภัยจริงๆก็คือพยายามที่จะ สละเสียสละนะครับ
โอเค ค่ะ ไม่ว่าใครต่อใครก็รักชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่มีใครที่จะ ไม่มีใครที่จะแฮปปี้กับการที่โดนเฉือนเนื้อเสียเลือดนะคะ คนกับสัตว์ก็มีจิตวิญญาณที่เหมือนเหมือนกัน นึกถึงเวลาเราเจ็บป่วยนะคะ เรา เอ่อทำทุกทางเพื่อให้มีชีวิตรอดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสัตว์น่ะเขาไม่เขาพูดไม่ได้ เขาร้องขอชีวิตไม่ได้ แต่เราเป็นมนุษย์เราเราได้เปรียบกว่าเขาก็คือเราพูดได้ร้องขอชีวิตได้ ฉะนั้นเราจึงเสียสละให้มากๆ ด้วยการหันมากินพืชค่ะ ในพืชมีสารอาหารมากมายที่เอ่อมีประโยชน์กับร่างกายของคนนะคะ ฉะนั้นคนที่กินพืชจะแข็งแรงกว่า แล้วก็ เบาเนื้อเบากายมากกว่าคนกินเนื้อสัตว์นะคะ เชิญชวนทุกคนมากินพืชกันเยอะๆนะคะ ในเทศกาลกินเจนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋องานล้างหางจะมีสองอย่างครับมีล้างหางใหญ่ กับล้างหางเล็กครับจานเล็กครับ จานหางเล็กคือให้เด็กนักเรียนช่วยครับ หางใหญ่นี่มีอีกสามสี่คนนะผู้ช่วยกันครับ อ๋อล้างตั้งแต่วัน วันที่สิบสามครับวันพ่อ แจก แจกงานพ่อครับแล้วก็ต่อมาก็สิบสี่ถึงยี่สิบสามเลยครับ
อยากทราบว่าระบบการทำงานเป็นยังไงบ้างบริหารจัดการกันยังไง
อ๋อก็มีแบ่งกันครับว่า เอาเศษอาหารออกก่อนครับ พอหม้อมาก็กวาดเศษอาหารออกก่อนแล้วก็มี น้ำแรกน้ำยาแล้วก็น้ำสะอาดแล้วก็ไปคว่ำครับแล้วก็มีระบบเช็ดด้วยครับ เช็ดทำความสะอาดครับ อ๋อไม่มีครับเพราะมีผู้ช่วยเยอะ ไม่มีปัญหาเลยครับ อ๋อเด็กไม่ได้มาช่วยเด็กช่วยล้างล้างหางเล็กครับ อันนี้หางใหญ่มีแต่ผู้ใหญ่ครับ
มันง่ายง่ายมากไหม ว่าเขาจะได้เรียนรู้ทักษะอะไรในงานล้างจานครั้งนี้
อ๋ออ๋อเขาก็ช่วยเยอะเลยครับ เรียนรู้เรื่องความสะอาดเรื่องอะไรครับแบ่งจานช้อนชามครับ
แล้วเราเป็นผู้ใหญ่เราสอดแทรกทักษะอะไรในงานทำงานแบบนี้ให้เขาบ้าง
อ๋อทางด้านนู้นอาพึ่งครับ ผมอยู่แต่ล้างหางใหญ่ไม่ได้ทำตรงนู้นเลยครับ
หนึ่งมื้อกินเจ หมื่นชีวิตรอดตาย